ขอญาติโยมพุทธบริษัทฟังและจำให้ดีนะ มักจะมาพูดมาถามอยู่เสมอบุญก็ทำกฐินก็ทอดโบสถ์ก็สร้าง บุญอะไรอะไรก็ทำพระไม่ช่วยเลย แต่ความจริงพระท่านช่วยท่านมา สองพันห้าร้อย ปีเศษแล้ว แต่โยมไม่รับความช่วยเหลือของพระนี่พระจะทำยังไง พระเตือนวันหนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โยมแก้แก้ตัวมันจนนี่ หรือถ้าไม่จนมันเปลืองสตังค์นี่ฉันต้องตกปลาฉันต้องทอดแหต้องยิงนก นี่ก็ในเมื่อโยมฝืนคำสั่งและคำแนะนำของพระพระได้แต่บอกอย่างเดียวบังคับไม่ได้ ไม่มีอำนาจลงโทษฆราวาส ฉะนั้นเมื่อชาติก่อนท่านทำมาอย่างนี้ชาตินี้ก็ต้องรับโทษอย่างน้อยที่สุดหนึ่งป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าหนักไปหน่อยก็อายุสั้นพลันตาย ถ้าศีลข้อที่สอง หากว่าท่านละเมิดไฟไหม้บ้าน แล้วก็น้ำท่วมบ้านพัง เข้าของเสียหายลมพัดบ้านพังเข้าของเสียหายโจรปล้นโจรจี้ อันนี้ก็เป็นโทษของอทินนาทานอย่าไปโทษใคร เราทำของเรามาเองก็มารับผลกรรมซะหน่อยสิ อย่าทำฟรีกันยังไง แล้วก็ศีลข้อที่สาม เจ้าชู้เกินไป ไม่มีเขตจำกัดเฉพาะสามีภรรยา เกิดมามีลูกมีเต้ามีคนในปกครองดื้อด้านไม่อยู่ในโอวาท มีความความกลัดกลุ้มใจมีแต่ความลำบากทุกข์ทรมานอยู่เสมอ เพราะเราไม่สำรวมไม่สันโดษ ไม่โลภโมโทสันในกามารมณ์ ไปโทษใครเขาล่ะ ถ้าพูดไม่ดีพูดปดบ้างพูดหยาบบ้างพูดแยะยุแยงเขาแตกกันบ้าง พูดวาจาเหลวไหลบ้าง เกิดมาชาตินี้พูดจริงพูดดีไม่มีใครอยากฟัง พูดความเป็นจริงไม่มีใครเขาเชื่ออันนี้มันโทษแห่งพูดไม่ดีมาในชาติก่อน แล้วก็ข้อสุดท้ายสุราเมรัย ตกนรกแล้วไม่พอใจศีลห้าข้อ ผิดข้อไหนตกนรกข้อนั้นทุกข้อ เกิดมาชาตินี้อย่างดีที่สุด ปวดหัวไม่หาย เป็นโรคปวดหัวบ่อยๆนี่โทษสุราบางๆ เรียกว่าสุราบางๆถ้าสุราหนาปานกลางก็เป็นโรคเส้นประสาท ถ้าว่าสุราหนาจัดเต็มอัตราเป็นโรคบ้าเลย นี่โทษของการดื่มสุราเมรัยเป็นอย่างนี้ เท่าที่พูดอย่างนี้นะ เห็นว่าเพื่อนภิกษุสมณเณรทุกคนทุกองค์ ที่นั่งฟังอยู่เวลานี้ทุกคนได้มโนมยิทธิแล้ว ท่องเที่ยวสวรรค์ท่องเที่ยวพรหมโลกท่องเที่ยวนรกที่ไหนได้ที่ไหนกันมาแล้ว ผมพูดตามนี้ผมพูดตามที่พระเจ้าทรงตรัส หากว่าท่านไม่มั่นใจตั้งใจไปเลยว่าคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าบ้างไม่ฆ่าบ้างเขาตกนรกขุมไหนไปดูได้เลย แต่ฆ่าเป็นอาจินตกรรมอย่างแม่บ้านทำปลาฆ่าทุกวันวันละตัวสองตัวเป็นเป็นอาจินตกรรม อย่างนี้ลงอเวจีมหานรก แล้วไปไหนบ้างก็ติดตามมันก็แล้วกัน อย่างคนที่ลักที่ขโมยเขาก็ดีศีลห้าและเมื่อข้อใดข้อหนึ่งก็ดีไปตามดูได้เลย ไปตามดูได้ที่ผมพูดเนี่ยผมกล้าท้าพวกท่านเพราะท่านสามารถพิสูจน์ได้ รวมความศีลของฆราวาส ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันเป็นโทษเล็กน้อย ความจริงทำหน่อยเดียวใหญ่มาก ดูตัวอย่างท่านสิริมา นั่นไม่ได้ละเมิดศีลแต่ละเมิดกรรมบทสิบ ใช้วาจาหยาบ ไปกระทบกระทั่งพระอรหันต์เข้าท่านอาจจะไม่รู้พระอรหันต์ก็ได้ น้ำหมากอันนั้นอาจจะไม่รู้ว่าใครบ้วนก็ได้ เดี๋ยวว่ากล่าวว่าอีหญิงแพทย์สยาคนไหนนะ บ้วนน้ำหมากทำให้เราอองหมากมาเปื้อนผ้าเราเท่านี้ ตายแล้วต้องเป็นโสเภณีกี่ชาติ แต่ในชาติสุดท้ายรู้สึกบุญของท่านก็ดี ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระจินสีจบเดียวเป็นพระโสดาบัน และก่อนที่เป็นพระโสดาบันก็ต้องย่ำแย่เพราะจากการเป็นโสเภณี นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและเพื่อนภิกษุสมณเณร เมื่อการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อย่าประมาทอย่าทะนงตนว่าดี จำพระบาลีที่พระเจ้าทรงเตือนว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองว่าเสมอ มองดูก่อนจะหลับทบทวนว่าตั้งแต่เช้าตรู่ถึงเวลานี้ เรามีความดีจุดไหนบ้างเราพลาดพลั้งจากความดีจุดไหนบ้าง ตั้งใจว่าวันต่อไปจะไม่ยอมให้พลาดพลั้งอีก แต่ใหม่ๆมันก็จะพลาดไม่ได้แล้วพยายามยับยั้งเรื่อยๆไปในที่สุดอารมณ์ชินมันจะเกิด